สวัสดีค่ะ สืบสาวราวเรื่อง อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเทวีฟริกก้ากันค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่าเทวีฟริกก้าเนี่ยคือใครเราจะมาบอกคร่าวๆกันแล้วกันเทวีฟริกก้าเนี่ยก็คือภรรยาของโอดินนะคะเทพเจ้าสูงสุดของตำนานนอร์สเลยและเทวีฟริกก้าเนี่ยยังได้รับการยกย่องจากโอดินนะคะให้อยู่เหนือภรรยาคนอื่นๆอีกด้วยแล้วก็ได้รับตำแหน่งมเหสีเอกของจอมเทพโอดินแล้วก็ยังเป็นราชินีแห่งสวรรค์แอสการ์ดอีกด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเธอยังเป็นมหาเทวีเบอร์หนึ่งของชาวนอร์สเลยค่ะอยากรู้ไหมล่ะคะว่าเรื่องราวของฟริกก้าเนี่ยเป็นยังไงวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเธอกันค่ะแต่ก่อนจะเข้าสู่คลิปเนี่ยก็อยากจะฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ได้สักหนึ่งร้อยไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่เข้ามาดูด้วยกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เทวีฟริกหรือบางครั้งก็ออกเสียงว่าฟริกกาเป็นเทวีผู้ดำรงตำแหน่งมหาเทวีเบอร์หนึ่งของชาวนอร์สและเป็นราชินีแห่งสวรรค์เธอมีรูปร่างงดงามที่ดูสงบและเมตตามีผิวที่ขาวดวงตาสีฟ้าและผมสีทองสวมมงกุฎที่ทำด้วยขนนกกระสาเธอคือเทพีแห่งปุยเมฆและชั้นบรรยากาศเธอจึงสวมเสื้อผ้าสีขาวเหมือนหิมะหรือบางครั้งก็สีเข้มตามอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนของเธอ มีผ้าคาดเอวสีทอง คาดเอวไว้สำหรับห้อยกุญแจ ที่เป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นของแม่บ้านชาวสแกนดิเนเวีย และนางคือผู้ที่ถักทอปุยเมฆจากกงล้อปั่นด้ายวิเศษที่อยู่ในหอเฟนซาเลอร์ และยังเป็นมเหสีเอกของเทพโอดิน เป็นราชินีแห่งคณะเทพเอเชีย และได้รับสิทธิพิเศษให้นั่งบนบัลลังก์เฮลิสกัปข้างสามีในแอสการ์ดดูความเป็นไปของโลกด้วยแม้ว่าเธอมักจะปรากฏตัวข้างสามีของเธอแต่ฟริกก้าก็ชอบที่จะอยู่ในวังของเธอเองที่เรียกว่าเฟนซาเลอร์ซึ่งเป็นห้องโถงแห่งหมอกหรือทะเลสถานที่ที่เธอใช้วงล้อหรือคทาของเธออย่างขยันขันแข็งปั่นด้ายสีทองหรือทอใยยาวเป็นเมฆสีสดใสเพื่อที่จะทำงานนี้เธอได้ใช้กงล้อหมุนหรือคทาประดับเพชรพลอยอันน่าอัศจรรย์ซึ่งในเวลากลางคืนส่องแสงเจิดจ้าบนท้องฟ้าเป็นกลุ่มดาวซึ่งชาวทางเหนือเรียกว่าวงล้อหมุนของฟริกก้าในขณะที่ชาวทางใต้เรียกดวงดาวเดียวกันว่ากลุ่มดาวในพรานคาดเอวฟริกก้ามีผู้ดูแลรับใช้ที่สนิทสนมอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มสาวสวยและรูปงามแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป หนึ่งในนั้นก็จะมีฟุลล่าผู้รับใช้ใกล้ชิดของฟริกกาซึ่งฟริกกาได้มอบหีบอัญมณีของเธอให้ฟุลล่าเป็นประธานดูแลและยังดูแลชีวิตส่วนตัวของเธออยู่เสมอด้วยเช่นการอาบน้ำการแต่งตัวการเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นต้นและยังได้รับสิทธิพิเศษในการสวมรองเท้าทองคำให้กับฟริกกาคอยดูแลเธอทุกที่ฟุลล่าเป็นเหมือนเพื่อนของฟริกกาเพราะมักจะแนะนำฟริกกาถึงวิธีที่ดีที่สุดในการช่วยเหลือมนุษย์ที่ร้องขอความช่วยเหลือจากเธอฟุลล่ามีความงามมากซึ่งเธอจะสวมเสื้อผ้าเปิดไหล่มีผมสีทองและผมของเธอยังเป็นสัญลักษณ์ของเมล็ดข้าวสีทองผูกมัดด้วยห่วงหรือสายผูกผมสีทองเท่านั้นวงกลมนี้จึงเป็นตัวแทนของการผูกมัดฟุลล่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าอาบุนเดียหรืออาบุนดานเทียในบางส่วนของเยอรมนีถือว่าเธอเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ของโลกคนต่อมาคือฮาลินผู้รับใช้คนที่สองของฟริกกาเป็นเทพีแห่งการปลอบโยนถูกส่งออกไปเพื่อซับน้ำตาของผู้ไว้อาลัยและคอยเป็นยารักษาหัวใจที่ถูกบีบคั้นด้วยความโศกเศร้าเธอยังคอยรับฟังคำสวดอ้อนวอนของมนุษย์อยู่ตลอดเวลาและนำคำอ้อนวอนนั้นไปส่งให้แก่ฟริกกาในบางครั้งเธอก็จะแนะนำกับฟริกกาว่าจะตอบรับคำอ้อนวอนและบรรเทาทุกข์ตามที่มนุษย์ต้องการได้ดีที่สุดอย่างไรคนถัดมากานาเป็นผู้ส่งสารที่รวดเร็วของฟริกกาเมื่อเธอขี่ม้าฮอฟวาฟเนียเธอจะเดินทางด้วยความรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ผ่านไฟและอากาศเหนือพื้นดินและท้องทะเลด้วยเหตุนี้เองจึงถือว่าเธอเป็นตัวแทนของสายลมที่สดชื่นกานาเดินทางไปมาทั่วแผ่นดินทำให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์และบอกทุกสิ่งที่เธอรู้แก่นายหญิงของเธอต่อมาคือลอฟคือหญิงสาวผู้อ่อนโยนและสง่างามเป็นตัวแทนของการสรรเสริญหรือความรักซึ่งมีหน้าที่ขจัดอุปสรรคทั้งหมดออกจากเส้นทางของคู่รักวีออฟคือหญิงสาวที่ทำหน้าที่โน้มน้าวใจคนรักษาสันติภาพและความปรองดองในหมู่มนุษยชาติและทำให้สามีภรรยาที่ทะเลาะกันกลับมาคืนดีซินคือตัวแทนแห่งความจริงคือหญิงสาวที่เฝ้าประตูพระราชวังของฟริกกาเธอจะไม่เปิดประตูให้กับผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาและเธอก็ยังเป็นประธานในการพิจารณาคดีทั้งหมดอีกด้วยและไม่มีใครสามารถคัดค้านคำตัดสินของเธอได้เอราเป็นผู้ดูแลของฟริกกาถือเป็นแพทย์ที่มีทักษะมากที่สุดเธอรวบรวมวิธีง่ายๆทั่วโลกเพื่อรักษาทั้งบาดแผลและโรคต่างๆและหน้าที่ของเธอคือการสอนวิทยาศาสตร์ให้กับสตรีซึ่งเป็นกลุ่มเดียวที่ประกอบวิชาชีพแพทย์ในหมู่ชนชาติโบราณทางยุโรปเหนือวาร่าเทพีที่คอยรับฟังคำสาบานและลงโทษผู้ที่พูดจาโกหกในขณะที่เธอให้รางวัลแก่ผู้ที่รักษาคำพูดอย่างซื่อสัตย์จากนั้นก็ยังมีเวอร์เทพีแห่งความศรัทธาผู้ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกและสโนตรา เทพีแห่งคุณธรรมผู้เชี่ยวชาญด้านความรู้ทั้งหมด ฟริกกาผู้สง่างามมักจะเชิญวิญญาณสามีและภรรยาที่ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมบนโลกไปที่วังเฟนซาเรอร์ของเธอ เพื่อที่พวกเขาจะได้มีความสุขกับมิตรภาพของกันและกัน แม้หลังความตายก็ตาม และก็จะไม่ถูกพรากจากกันอีก ฟริกกาจึงถือเป็นเทพีแห่งความเมตตา การแต่งงาน ครอบครัว ผู้ประทานบุตร รวมทั้งคุณสมบัติที่ดีของสตรีเพศ และได้รับการบูชาเป็นพิเศษจากคู่รักที่แต่งงานแล้ว และพ่อแม่ที่อ่อนโยน แต่ตำแหน่งอันสูงส่งนี้ไม่ได้ซึมซับความคิดของเธอไปเสียหมด เพราะจริงๆแล้ว เธอเป็นคนชอบแต่งตัวมาก เมื่อใดก็ตามที่เธอปรากฏตัวต่อหน้าเทพเจ้าที่ชุมนุมกัน เครื่องแต่งกายของเธอก็จะดูหรูหรา สวยงาม และเครื่องประดับก็จะถูกเลือกสรรมาอย่างมีรสนิยม เรียกได้ว่าใครเห็นเป็นต้องตะลึงเลยล่ะ แต่ด้วยความรักสวยรักงาม รักการแต่งตัวและเครื่องประดับของฟริกก้า ก็ทำให้เธอหลงทางอย่างน่าเศร้า เพราะความปรารถนาที่จะมีเครื่องประดับใหม่ เธอแอบแย่งชิงทองคำชิ้นหนึ่งจากรูปปั้นที่เป็นตัวแทนของเทพโอดิน ซึ่งเพิ่งถูกวางไว้ในวิหารของเขา โดยทองคำชิ้นนั้นที่เธอขโมยมา เธอนำไปให้พวกเหล่าคนแคระออกแบบสร้อยคอล้ำค่าไว้ให้เธอใช้ เมื่อเสร็จแล้วสร้อยเส้นนี้ก็ทำให้ฟริกก้าเปล่งประกายจนเพิ่มเสน่ห์ของเธอเป็นอย่างมาก และยังเพิ่มความรักที่โอดินมีต่อเธออีกด้วย แต่เมื่อโอดินรู้ว่าทองคำในวิหารของตนถูกขโมย เขาจึงเรียกคนแคระมาถามด้วยความโกรธ และสั่งให้พวกคนแคระเปิดเผยว่าใครกล้ามายุ่งกับรูปปั้นของเขา ด้วยความที่คนแคระไม่กล้าทรยศต่อราชินี จึงไม่ยอมเอ่ยปากพูดอะไร และยังคงนิ่งเงียบอยู่แบบนั้น เมื่อโอดินเห็นว่ายังไงคนแคระก็ไม่ยอมเอ่ยปากพูดมาแน่ๆ โอดินจึงสั่งให้ทหารวางรูปปั้นไว้เหนือประตูวิหาร และเริ่มทำการประดิษฐ์อักษรรูนที่ใช้ศาสตร์ของเวทมนต์อย่างหนึ่ง สามารถทำให้รูปปั้นนั้นพูดได้ เมื่อฟิกก้าได้ยินข่าวเหล่านี้ เธอก็ตัวสั่นด้วยความกลัว และขอร้องให้ฟุลล่าผู้รับใช้คนสนิทของเธอ ช่วยคิดค้นวิธีการบางอย่างในการปกป้องเธอ จากความโกรธเกรี้ยวของโอดิน ฟุลล่าก็พร้อมจะรับใช้นายหญิงของเธอเสมอ รีบออกจากห้องไปในทันที ไม่นาน ฟุลล่าก็กลับมาพร้อมกับคนแคระที่น่าสยดสยอง ซึ่งคนแคระตัวนั้นสัญญาว่าจะป้องกันไม่ให้รูปปั้นนั้นพูดได้ หากฟิกก้ายินยอมที่จะยิ้มอย่างมีเมตตาต่อเขาเท่านั้น ฟิกก้าจึงยิ้มให้กับคนแคระอย่างมีเมตตา เมื่อได้รับพรนี้แล้ว คนแคระก็รีบไปที่วิหารและทำให้ทหารยามหลับไหล ในขณะที่พวกทหารหมดสติอยู่นั้น คนแคระจึงดึงรูปปั้นลงจากแท่นและหักเป็นชิ้นๆ เพื่อไม่ให้ใครรู้เรื่องการขโมยของฟริกกาได้ แม้ว่าโอดินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้รูปปั้นนี้มีพลังในการพูดได้ก็ตาม ในวันรุ่งขึ้น โอดินพบว่ารูปปั้นนั้นถูกทำลาย แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของรูปปั้นนั้นก็ยังสามารถทำให้โอดินรู้ความจริงได้อยู่ดี เมื่อโอดินรู้ทุกอย่างแล้วทำให้เขานั้นโกรธมาก โกรธจนเดินทางออกจากแอสการ์ดและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และยังนำพรทั้งหมดที่เขาเคยมอบให้กับเหล่าเทพเจ้าและมนุษย์ติดตัวไปด้วย เมื่อโอดินจากไป เหล่าพี่น้องของเขาจึงอยากใช้ประโยชน์ตอนโอดินไม่อยู่ แปลงกายเป็นเขาแทน เพื่อครอบครองบัลลังก์และภรรยาของโอดิน แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามทำเหมือนโอดินทุกประการแล้วก็ตาม พวกเขาก็ไม่สามารถคืนพรที่หายไปได้ และยอมให้ยักษ์น้ำแข็งบุกไปยังต้นไม้โลกและยังมัดต้นไม้ไว้แน่นด้วยโซ่ตรวนอันเยือกเย็น ยักษ์ชั่วร้ายเหล่านี้บีบใบไม้จนเหี่ยวเฉา ทำลายต้นไม้ให้เปลือยเปล่า และคลุมโลกด้วยผ้าคลุมสีขาวขนาดใหญ่ ทำให้บนโลกมนุษย์นั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกที่ไม่อาจทะลุผ่านได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจ็ดเดือนหลังจากที่โลกต้องเผชิญกับภัยพิบัตินี้ โอดินตัวจริงทนไม่ไหวก็ยอมกลับมาแต่โดยดี เมื่อเขาเห็นความชั่วร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขาก็ขับไล่พวกที่มาแย่งชิงบัลลังก์ของเขาออกไป และบังคับยักษ์น้ำแข็งให้คลายการยึดครองโลก และปล่อยฟริกก้ามเหสีของเขาออกมา สายสัมพันธ์ที่เยือกเย็นของทั้งคู่เริ่มกลับมาเป็นปกติ โอดินได้โปรยพรทั้งหมดของเขาลงมายังฟริกก้าและให้กำลังใจเธอด้วยรอยยิ้มอันสดใสของเขา แม้ว่าโอดินจะเป็นเทพเจ้าแห่งความเฉลียวฉลาดและสติปัญญา แต่บางครั้งก็ยังคงไม่ทันกับความฉลาดของฟริกก้าสักเท่าไหร่นัก ครั้งหนึ่ง ทั้งคู่นั่งอยู่ที่บัลลังก์เฮลิสกัฟในแอสการ์ด จ้องมองไปที่พวกวินิลเลอร์และแวนดันที่เป็นเหล่ามนุษย์ด้วยความสนใจ ซึ่งทั้งสองฝ่ายกำลังเตรียมการรบเพื่อตัดสินว่าต่อจากนี้ไปบุคคลใดควรมีอำนาจสูงสุด โอดินจ้องมองพวกแวนดันที่กำลังสวดภาวนาขอให้เขาได้รับชัยชนะ แต่ฟริกก้าเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของวินิลเลอร์ด้วยความสนใจมากยิ่งขึ้น เพราะพวกเขาขอความช่วยเหลือจากเธอ ดังนั้นเธอจึงหันไปหาโอดินและถามอย่างเกลี้ยกล่อมว่าพรุ่งนี้เขาจะเลือกให้ใครชนะ โอดินต้องการเลี่ยงคำถามของเธอ จึงบอกว่ายังไม่ตัดสินใจ เพราะถึงเวลาที่ต้องเข้านอนแล้ว แต่จะให้ชัยชนะแก่ผู้ที่สายตาของเขามองเห็นเป็นคนแรกในตอนเช้า โอดินคิดคำนวณคำตอบนี้อย่างชาญฉลาด เพราะเขารู้ว่าภรรยาของเขาหมกมุ่นกับเรื่องนี้มาก ฟริกก้าที่คาดเดาความคิดของโอดินได้ จึงทำการวางแผนหลังจากรอให้โอดินหลับไป เธอได้ส่งข่าวไปยังวินิเลอร์ว่าให้แต่งตัวเป็นผู้หญิงในชุดเกราะและให้ออกไปในแนวรบตอนรุ่งสาง คำสั่งเหล่านี้ถูกดำเนินการอย่างแม่นยำเพื่อจะให้โอดินตื่นขึ้นมาแล้วพบกองทัพของวินิเลอร์เป็นกลุ่มแรก เมื่อโอดินตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็จ้องมองออกไปที่กองทัพของวินิเลอร์เป็นกลุ่มแรกตามแผนที่ฟริกก้าวางไว้ สุดท้ายโอดินก็ต้องเลือกให้ฝ่ายวินิเลอร์เป็นฝ่ายชนะไป เพราะว่าโอดินเห็นว่ากลุ่มของวินิเลอร์นั้นมีไหวพริบและชาญฉลาดจึงไม่ปฏิเสธ และเพื่อระลึกถึงชัยชนะนั้น โอดินได้มอบชื่อใหม่ให้พวกเขาว่า All Father พวกวินิเลอร์นั้นยังคงรักษาชื่อที่ราชาแห่งเทพเจ้ามอบให้ ผู้ซึ่งคอยอยู่ดูแลพวกเขาด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ พวกเขาได้รับพรมากมาย รวมถึงบ้านทางตอนใต้ที่มีแสงแดดสดใสบนที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ของแคว้นรอมบาดี เทวีฟริกกามีบางอย่างที่ไม่เหมือนกับผู้หญิงทั่วไป เพราะแม้ว่าเทพโอดินจะมีภรรยามากมายหลายคนขนาดไหน เทวีฟริกกาก็จะไม่หึงหวง หรือตามไปตบตีใดๆเลย เธอจะนิ่งๆ ไม่ค่อยไประรานสามีที่ชอบท่องเที่ยวไปหาเทพีหน้าใหม่ๆ ไม่ใช่ว่าเธอไม่มีสิทธิ์พูดอะไร เพราะเทพโอดินก็มีความเกรงใจในตัวฟริกก้ามากอยู่เหมือนกัน ถึงขนาดให้เทวีฟริกก้าเนี่ยเป็นผู้คุมอำนาจเบอร์สองของแอสการ์ดเลย ชาวนอร์สนับถือเทวีฟริกก้ามาช้านาน แพร่หลายไปในยุโรปตอนเหนือในหลายเผ่าพันธุ์และภาษา ว่ากันว่าชื่อของฟริกก้ายังเป็นที่มาของชื่อวันศุกร์ในภาษาอังกฤษด้วย แต่ชื่อของเธอก็ไปคล้ายคลึงกับเทวีอีกองค์ที่ชื่อเฟรย่า ทำให้นักวิชาการหลายคนเชื่อว่าฟริกก้าและเฟรย่าคือเทพีองค์เดียวกัน แต่ก็ยังมีคนมาแย้งนะคะว่าเทพีทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนละคนกันเพราะว่าตามตำราแล้วเนี่ยเทวีเฟรย่ามาจากเทพในวงวาเนีย ซึ่งเป็นคนละกลุ่มกับเทพวงเอเชียของเทพโอดินค่ะ และชื่อเฟรย่าเนี่ยก็ไม่ได้แพร่กระจายไปนอกในดินแดนแบบสแกนดิเนเวียเลย ซึ่งค่อนข้างที่จะต่างจากชื่อของฟริก้านะคะ ที่แพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของยุโรปด้วย จึงมีผู้ออกความคิดเห็นไว้ว่า บางทีเทวีฟริก้ากับเทวีเฟรย่าเนี่ยอาจจะเป็นเทพีองค์เดียวกัน แต่ว่าถูกเล่าต่างกันออกไปในดินแดนแถบนั้นๆก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องราวของเทวีเฟย่าเนี่ยเราก็จะเอามาทำในคลิปต่อๆไปนะคะ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าได้รู้จักกับเทวีเบอร์หนึ่งของสวรรค์แอสการ์ดมากขึ้นไหมคะ ตอนที่ได้อ่านเรื่องนี้เนี่ยก็มีว้าวในบางเรื่องเหมือนกัน เพราะว่าที่คิดในตอนแรกการที่เป็นเทพีหรือว่าเป็นแบบราชินีเบอร์หนึ่งของสวรรค์เนี่ยคิดว่าจะเป็นแบบว่าใสๆแล้วก็ไม่มีมุมมืดอะไรประมาณนี้ แต่พอมาศึกษาลึกๆแล้วเนี่ยเทพีหรือว่าเทพเจ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีทั้งด้านมืดด้านสว่างกันทั้งนั้น ก็ไม่ได้มีใครที่ร้ายสุดหรือ ดีสุดซะจนเกินไป แต่ว่าฟริกก้าเนี่ยถือว่าเป็นเทพีที่รักมนุษย์มาก โดยเฉพาะมนุษย์ที่อ้อนวอนร้องขอต่อเธอเนี่ย เธอก็จะมีความเมตตาต่อมนุษย์เหล่านั้น ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็คือมาเล่าแบบจุกๆให้กับทุกคนได้รับฟังกันเลย ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ต้องกดติดตามไว้นะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปให้กับคนอื่นๆ ได้มาดูคลิปนี้ด้วย ซึ่งวันนี้เราก็มาพูดเยอะพอสมควรแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่า เจอกันอีกที อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย